เห็นไฟหน้าก็รู้นะครับว่าใช้หัวรถจักรอะไรนะครับ ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณที่ 37/45 นะครับ กำลังจะ มาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านสะพานยกระดับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ใช้หัวรถจักร QSY แน่นอนนะครับ สูงเลยทีเดียวนะครับ เฉียดสะพานนิดเดียวเองนะครับ สูง 4 เมตรเลยทีเดียวสำหรับ หัวรถจักร QSY นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY 5212 ครับ เดี๋ยวจะเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ดู เจ้า QSY นะครับ พาขบวนด่วน ทักษิณที่ 37/45 นะครับ เข้าโค้งกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่นะครับกำลังเข้าโค้งแล้วฮะ สวยงามเลยทีเดียว หนองปลาดุกชาแนลนะครับ